อุ้ยพี่เชฟคนนี้เนียบอยู่นะ ด้านแบบปอด้านอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
อะไรข้างหลังด้วยอ่ะพี่เชฟเอาเถอะ
เว้ยไม่ให้ผ่านคงไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วน้อง พี่เชฟ
โอ้โห
ชอบมาก
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chappy Channel
สวัสดีค่ะ Chappy Channel
ครับผมต้องขออภัยไว้นะที่นี้เลย ว่าที่เราลงคลิปช้ากันเพราะว่างานเยอะมากช่วงนี้
งานเยอะมากช่วงนี้นะคะ ทั้งเป็นงาน
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปวันหนึ่งนี่คือโหสองสามคลิปเลยนะฮะเราตุนเอาไว้นะครับผมโอเค
ใช่
สิ้นสุดการรอคอยนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าเราจะมาประกาศผลวาดรูปพี่แชปกัน
อ่ะ จัดไป
แอบเห็นมาบ้างและเลื่อนผ่าน วาดโคตรสวยแต่ละคน
วาดสวยมากๆนะทุกคนคือโคตรมาก
มากๆเลยผมบอกเลยว่า วันนี้อาจจะตัดสินยากมากๆอ่า
ๆ ยากจริงๆนะคะ
และต้องขอบอกก่อนเลยว่าพวกเรานะฮะไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีความสามารถในด้านวาดรูป
อ่ะ
แต่พวกเราจะเลือกตามความชอบของพวกเราจริงๆนะครับผม
ใช่ นะคะ ก็คือที่ให้ทำเนี่ยเพราะอยากให้ทุกคนมีกิจกรรมยามว่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ ใช่โอเคกดไลค์กดแชร์นะไปดูกันเลยฮะจัดไป โอเคครับผมเรามาดูคนแรกเลยไหม
คนแรกกันเลยนะคะ
ครับวาดรูปพี่แชปนะฮะก็คือกติกาคือให้แฮชแท็ก
อ่ะ ให้แฮชแท็กนะคะ แต่คือบางคนบอกพี่หนูก็วาดแต่หนูไม่ได้ใส่แฮชแท็กทำยังไง ก็อาจจะต้องเออออก
อ้าว ใช่
นะทุกคน
ดูความเหมาะสมก่อนแล้วกันโอเคเราไปดูคนข้างล่างสุดเลยนะครับผม
ดูความเหมาะสมก่อน โอเค let's go
จัดไป
มาแล้วเพื่อนเข้ามา ใส่เพลงได้
อ่ะวางนี้
มุ้งมิ้งมาก
สุดว่ะ อุ้ยผมดูผม อ้าวมีข้อความเด้งมาแล้วแกของเขา
ลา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 อุ้ยอุ้ยออกมาเป็นโครงได้ดีมาก
เฮ้ยเฮ้ยดีนะ ดีนะ ดีอยู่นะดีอยู่นะ
นี
เออรายละเอียดผมดีรายละเอียดผมดีเลย
่
เฮ้ยแมทเมิร์ดมาแล้ว
แต่แต่พอภาพมันออกมาจริงหัวมันนูนไปหน่อยนะเฮ้ยแต่น้องว่าสวยนะ
เฮ้ยแต่ว่าสวยแต่ว่าสวย
ถ้าในระดับหนึ่งน้องว่าสวย
สวยเลย แมสสีดำไหม แมสสีดำหน่อยเถอะอ่า
น่า มีลายแมสด้วย โอ้โหพระอาทิตย์พระอาทิตย์
อุ้ยมีไพ่ทิศด้วยจัดไปครับ
ให้ไปเลยนะคะ คนนี้ผ่าน
ผ่านครับไปกันต่อฮะ
ต่อไป คุณมีนนะคะ คุณมีนใช่จำโปรไฟล์ได้
คุณมีนใช่ไหม ใครที่ลงร่วมกิจกรรมเราบ่อยเราจะจำชื่อได้นะ มีนนะฮะ ยังไงอ่าชุดนักเรียนเสื้อนักเรียน
เฮ้ยชุดน้องว่าชุดลายเลยอะเขาโอเคนะพี่แชป
เสื้อนักเรียน อ่าดูกันหน่อย
ดูปาก
เออ
เฮ้ยก็ก็ถือว่าได้
มี มีมี background หลังหน่อยไหมมีสักนิดนึงมีไหม
แบ็คอ๋อนี่ไง่แบ็คเฮ้ยสีก็
อาโอเค
match กับเสื้อดีนะ
ถือว่าผ่านนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตาเตอไม่ดูไม่ดูแย่ไป
ถือว่าผ่าน ตาไม่ดูแย่ไปใช่
โอเค
เยี่ยม
โห สองมาถึงสองคนแรก
มาถึงสองคนแรกก็ผ่านกันทั้งสองเลย
ก็ผ่านกันเลยโอ้โหสุดมากสุดมากไปดูกันต่อ
นะคะ สุดมาก
อ่านี่ว่า
แชมป์จริงเว้ย
อ๋อ
คือจะบอกรูปพี่แชมป์วาดง่ายนะทุกคน
ใช่ไหม
ใช่ก็เลยจะวาดง่าย
ใครใครใครวาดนะทุกคนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าวาดยากหรือง่ายนะ อ่าคนนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
เฮ้ยคนนี้ค่อนข้างสวยยังยัง
ค่อนข้างสวย ยังไงครับยังไงฮะ
อ่าอุ้ยก็
อ่าเสร็จแล้ว
ก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าเส้นมันยังดึกๆไปหน่อย
อ่ะ อ่ะสำหรับพี่นะ
อ่ะ
ถ้าสำหรับพี่พี่คิดว่า
อืม
ยังให้ผ่านไม่ได้
เพราะอะไรครับ
ต้องขอ ขอโทษไว้ตรงนี้เลยเพราะว่าหนึ่งสีเสื้อสองกางเกงไม่ได้ตรงกับที่พี่ใส่
สีเสื้อ ใช่
อ่าและยังดูแบบ
แล้วก็เส้นยึกยือยึกยือไปหน่อย
อ่าต้องขอโทษนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแต่บอกเลยว่า
เดี๋ยวไว้มาเล่นกันอีกได้
ถือว่าผ่าน
ถือว่าผ่าน
ถือว่าสวยถือว่าสวยในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าให้ไปชิงกับสองคนนั้นอ่ะคืออาจจะไม่ได้นะ
ไม่ได้นะทุกคน
ไว้เจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ไว้เจอกันอีกรอบเพราะมีอีกหลายกิจกรรมเลยนะเม้นกันมาได้นะ
ใช่ จัดไปเลยจ้าต่อไปครับ
Let's go อุ้ยมาจากเงาก็ดู
อันนี้คือแอปอะไรครู
Ibis Paint ค่ะ
อ่าอ๋อชมพูเป็นคนวาดรูปอยู่แล้วนะ
ใช่
นี่ baby อ่า
โอ
เป็น้ไงชมพูแล้วชมพู
สำหรับน้องนะ
อืม
น้องว่ายังไม่ค่อยได้
ยัง
หนึ่งเลยก็คือพื้นหลังยังแบบยังดูมันมันดูไม่แมทช์กับสีเสื้อใช่
ยังดูไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหม อืมไม่เป็นไรครับทุกคน โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ผมบอก
เจอกันใหม่นะ
แต่หน่อยๆก็ได้ออกคลิปนะ
แล้วคลิปเพราะเส้นมันหนาไปด้วยไง
โอเคจัดไปครับ อันต่อไป คนนี้ยังไง
อ๋อเฮ้ยชุดชอบชุดกางเกงก็ชอบ
เฮ้ย ครู ไม่ใช่
ไม่ใช่ขี้ๆนะ
ไม่ใช่ขี้ๆนะ นี่แหละที่ต้องการ
คือมันน้องจะพูดก่อนนะ
อืม
คือมันดูแบบสมจริงมากเลยอ่ะมันดูเป็นพี่แชมป์จริงๆอ่ะ
สมจริงมาก ดูรายละเอียดรายละเอียดคือใช้ได้เลยและใช้แผ่นเสียงของเพลงอาจูไม่ที่เราชอบดู
โอ้ อาจุมาอาจุมา
ไปเลยครับถือว่าคุณเข้ารอบ
คนนี้นะคะผ่าน
คุณเข้ารอบไปกันต่อครับโอ้โห
อาจจะเป็นหนึ่งในสามก็ได้
สวยมากสวยมากดูมีเงามีอะไรด้วยสวยมากสวยมาก
มีเงาใช่
มาดูคนนี้ เฮ้ยมีเสียงพี่ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ด้วย
มามา นี่เยี่ยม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 
หุยสวยนะ
ใจเย็นดิเขายังไม่ วาดเลยสวยซะ
<laughs> ไม่หมายถึงว่าเสียงเขาใส่เสยอะไรมันดูแบบดูใช่อ่ะ
<laughs> อ่าอันนี้คือวิธีอะไรอะภูแบบนี้
อันนี้ก็คือเขาแบบคล้ายๆว่าทำเป็นหยอกว่าแบบเอ้ยมันไม่สวยก่อนอะไรงี้วาดแบบอะไรก็ไม่รู้สักพักก็มาระบายให้สวย
อ่า มา มาลุ้นกัน จะทำให้ผิดหวังนะ
สวยไหม อุ้ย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 
อุ้ย
หน้าได้ไหมหน้า
ได้ไหม
หน้า
ลุ้นตรงหน้านี่แหละโอ้โห้เอ้ยถือว่าเป็นหนุ่มหล่อนิดนึง
อุ ย อุ้ย อุ้ยแต่ถือว่าใช้ได้อะขอความคิดเห็นจากพี่แชมป์หน่อยค่ะ
ถือว่าใช้ได้ หนึ่งเลยสิ่งที่พี่คิดว่าเขาโอเคนะ
อ่ะ
ในระดับหนึ่ง
อือฮึ
คือดูจากปกเสื้อเห็นไหมปกเสื้อมันดูแบบเป็นจริง
เสื้ออ่า
แล้วก็ตาโรงเรียนเห็นไหม
อ่ะ
ถ้าดูหลายๆคนที่ผ่านมาอาจจะไม่มีตาโรงเรียน
อาจจะไม่มีตาโรงเรียน
แต่ดูคนนี้คือเก็บรายละเอียดดีมาก
มีทุกอย่างใช่ แต่ติดที่ตา
ตาและ background ข้างหลัง
ใช่
ตานี่สำคัญมากๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
แต่เอาจริงๆนะเราพูดเลยว่าไม่จำเป็นต้องมี background ข้างหลังก็ได้แต่ขอให้สี
ใช่
match กับเออตัวตัวของพี่แชป
ใช่ อ่า ต้องขอเกริ่นอีกรอบนึงพวกเราไม่ได้เก่งในด้านวาดรูปแต่คือตอนนี้เราเป็นเก็บเราเป็นกรรมการ
ไม่ได้เก่งนะทุกคน เอาจากตาเห็นนะคะ อ่ากรรมการ
ก็ต้อง เอ่อคอมเมนต์ตามที่เราเห็นนะแต่ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่
อ่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
ที่เข้ามาร่วมสนุกกับเรา โอเค ไปกันต่อครับ
อุ้ย
อุ้ย
ดูจากเมื่อกี้ก็รู้เลยว่าสวย อุ้ยพี่เชฟ คนนี้เนียบอยู่นะ ด้านแบบปอด้านอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยขอดูอีกรอบได้ไหม โอ้โห นี่เลย นี่เลยสิ่งที่เราต้องการ
อุ้ย
นี่เลย
พี่เชฟสวยมาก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 
สวยมาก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 
คือแบบพวกเส้นพวกอะไรเงี้ยมันดูเป็นอนิเมะที่มันแบบสมจริงอะ
อืม ชอบแก้ม โอ้โหภูมันมันใช่เลยมันใช่เลย
แก้ม น่ารักอะ เฮ้ยอาจจะติดหนึ่งในสามก็ได้พี่เชฟ
ใครเนี่ย ใครเนี่ย ชื่ออะไรครับ ขอดูหน่อย ครีมนะครับ รับวาดรูปค่ะ สนใจติดต่อได้เลยนี่นะครับ น้องครีมนะครับผม โอ้โหคือวาดรูปคือสวย
อืม สวยมากๆนะคะ
เอาไลค์ไปเลย เอาไลค์ไปเลย
เอาไล่ไปเลย หนึ่งนิ้วโป้งไปเลย
เอามาทุกคนนะครับสำหรับใครที่ไม่ทันกิจกรรมตัดต่อ
เอามีแค่นี้เหรอ
เออคนนี้เหรอ
<laughs>
โอเคอะดูจากประมาณนี้ผมบอกเลยว่า
อ่ะ
ลายเส้นอาจจะดูแบบเหมือนรีบนะนะเหมือนรีบไปนิดนึง
<laughs> รีบไปนิดนึง
อ่าแต่ว่านี่เป็นรูป
มันนิดเดียว
ล่าสุดเลยนะรูปล่าสุดเลยนะอืม
แต่เอาจริงๆนะพี่แชปถึงเส้นเขายึกยือแต่ว่าเขาก็ดูเป็นทรงพี่แชปนะ
ดูเป็นทรงพี่
มันดูแบบพี่แชปเลยเห็นได้ชัด
แต่ว่าถ้าในระดับประกวด
อ่ะ
ต้องสวยกว่านี้นิดนึงนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ
สวยกว่านี้นิดนึงนะคะ ถ้าเส้นตรงนี่คือได้เลย
นี่รูปใหม่ล่าสุดเลย
ล่าสุดใหม่ล่าสุดแสดงว่าเขาเพิ่งส่งมา
ขอแบบสวยๆเลย
วิดูจากฟอนต์เฟิร์น อุ้ยหัวมันมัน้หัวมันซอยไปหน่อยไหม
โอ หัวซอยไปนิดนึงเนาะชมพู
หัวมันเหมือนแบบอะไรแทงแทงลงมาข้างล่าง
ใช่ เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี Chappy Channel ต้องขอขอบคุณนะครับ
อุ้ยขอบคุณมากๆน่ารักมากๆเลยนะคะ
โอ้โหแต่แต่คือชอบนะ
I love you เลย
ชอบนะ
ชอบมากๆ
แต่ว่า หัวยังดูแปลกๆอยู่ มันดูแบบ
ให้เขาก่อนไหมล่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปคัดทีหลัง
พี่รู้สึกนะว่า
คนเดิมอ่ะคนนี้ได้ไปแล้ว
คนเดิมไหมน่าน คนนี้ได้ไปแล้วไม่เป็นไรถือว่าผ่านไปแล้วกันเนาะ
โอเค
โอเค
เพราะเมื่อกี้ให้แล้วนะคะ
อ่าโอ้โห น้องคนนี้ ดูซิดูซิ
ก็ คงใช้ได้
อ่า ส่วนมากเขาต้องใช้ปากกาหรือว่าใช้มือ
ใช่ใช่ใช่
บางคนใช้มือใช่ไหมภู
แต่ก่อนน้องใช้มือ
ยากไหม
วาดยากมากๆยอมใจเลยคนที่ใช้มือแล้วสวย
อ่าคนนี้ สำหรับพี่นะ ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาร่วมสนุกพวกเรา
อืมนะคะ
แต่อย่างหนึ่งคือสีเสื้อ
สีเสื้อ
มันดูเป็นลูกทุ่ง ลูกทุ่งนะ
<laughs> ลูกทุ่ง ลูกทุ่งบ้านกรุง
อ่า
นะคะ
แบบสีม่วงอะไร
ใช่แล้วเส้นยังแบบยึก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 อยู่
อืม แต่ต้องขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะแต่ก็ถือว่าสวยมากๆไว้มาร่วมเล่นกันอีก
เฮ้ย
พี่เชฟนี่พี่เชฟไหม
โอเคดูจากประมาณนี้ก็รู้สึกว่า เขามีความพยายามในการส่งมาร่วมสนุก
ใช่ เอาจริงเส้นสวยมากๆ
เอาจริงทุกคนนะทุกคนว่าสวยในแบบของตัวเองเนาะแต่ว่าถ้าแบบความชอบพวกเราคืออันนี้คือยังไม่ได้เนาะ
ยังไม่ได้พี่แชมป์หน้าเหมือนหม่ำจกมก <laughs> หม่ำจกมกเราพี่แชมป์
<laughs> ถ้าภาพนี้นะอ่ะไปกันต่อ โอ้โห รูปนี้คือตำนานนะรูปเก่ามาก
โอ้โคตรเก่ายังมีหนวดอยู่เลยนะรูปเนี้ย
ใช่ ตอนนี้ก็โกนไปแล้วโกนออกไปแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ยังไงยังไงลูกเล่นเยอะนะเนี่ยเนี่ยเขาเขาแบบลูกเล่นเยอะไงอุ้ยอุ้ย อ่าสีเสื้อพอได้สีเสื้อมา
เซซ่าพอพอใช้ได้พอใช้ได้นะ
เราจะตัดสินกันที่ใบหน้านะ ตอนนี้อ้วนอยู่เลยเนี่ย
อู้ตอนนี้ก็อ้วน <laughs> อุ้ยหัว
อ้าว อุ้ย ว้าทรงผมทรงผมถือว่าถือว่ายังอยู่ในระดับที่ได้อยู่
พอใช้ได้นะคะ
เร็วๆ
เร็วๆอุ้ยคือเอาจริงๆนะคุณขอคอมเมนต์คือเอาจริงๆเขาสวยแล้วเขามีความพยายามมากแต่ถ้าให้ไปเทียบกับคนก่อนๆ
โอ้ อ่ะ ครับ อ่ะ ใช่กลัวจะกลัวจะเขาเรียกว่าอะไรกลัวจะแบบ อยากให้พัฒนาฝีมือฝีมือมากกว่านี้เนาะ
ใช่
ก็ถือว่าแต่ว่าสวยแต่ว่าสวยเยี่ยมมาก
แต่สวยมากคนนี้ที่เล่นเกมกับน้องจำได้ใช่เขาชอบมาเล่นกับน้องทุกวันคนเดิมค่ะพี่ชมพู
อ่าใช่เหรอคนนี้เหรออ่า รายงานตัวมาเลยคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาใครอยู่ในคลิปคอมเมนต์มาได้เลยนะครับไปต่อ
จำได้นะ
อุ้ย
โอ้โหดูปาก เหมือนลุงเลย
ลุงเลย
ลุงประหยัด
<laughs> อ่าคนนี้นะครับผมคือโอ้ยแต่ว่าพวกสรีระร่างกายถือว่าโอเคแต่
ถือว่าใช้ได้
ใบหน้ายัง
แต่ว่าหน้าจมูกจังปากอย่างเงี้ยมันดูยังดูแบบมันยังดูไม่ใช่พี่แชฟอยู่
อ่ะ อืม เนาะชมพูเนาะขอบคุณมากครับ
นะคะ คนรูปนี้ยากนะจริงๆ
รูปนี้ยากใครใครเลือกรูปนี้คือแบบสุดจริง
ค่อนข้างยาก โอ๊ย โอ้
ยังไง
อุ้ยอุ้ยมีชักโครก
หุย
ครึ่งตัวค่ะขาดไปครึ่งตัวอ๋อไม่มีเลยไม่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย
อุ้ย
ยังไงอ่ะ
คือจริงๆนะทุกคนมันมันดูไม่ธรรมดาแต่ว่าถ้าไปเทียบกับพวกนั้นก็ไม่ได้เลย
อืม เสียดายจริงๆนะครับผมไปกันต่อแล้วกัน
นะคะ แต่น่ารักมากนะคะมาเล่นกันอีกได้นะเพราะมีอีกหลายเออหลายอันนี้เลยนะคะ
น่ารักน่ารัก ใช่
หลายกิจกรรม
มาดูกันต่อนะฮะเป็นยังไง กอสักหน่อยอ้าวหลุดขออีกรอบ
อ่ะอ่ะไม่
มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยอ่ะดูจาก
ขอสักหน่อยขอสักหน่อย อ่าเป็นไงภู
เอาจริงๆนะน้องว่าคนนี้น่าให้ผ่านไปก่อน
อ่ะ หน้า
ให้ผ่านอ่ะให้ผ่านคือได้อ่ะ
ได้ใช่ไหมแต่ชมพูอย่าลืมปัจจัยสำคัญถ้าเราใส่ตัวอักษรไปด้วย
ได้ได้ อ่ะ
แต่เขาลืมตัวอะไรเก้าเก้าสี่
สี่อ้าวลูกหูศูนย์
อ่าถือว่าไม่เป็นไรนะ ก็อยากให้แหละแต่ว่าถ้าใส่ตัวหนังสือมาแล้วอาจจะต้องถูกนิดนึงนะ
ถูก
ไปกันต่อแล้วกัน
ถูก
มา หนูตั้งใจวาดให้นะคะขอสวยๆเลย ตื่นเต้นแบบอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเส้นเส้นออกมาสวย
อุ้ยเส้นมานะเส้นมานะเส้นมานะ
อุ้ยตาโรงเรียนก็มานะ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ขอหน้าอย่างเดียวตอนเนี้ยเส้นได้แล้วทุกคนเส้นให้ผ่าน อ่ะ
เอา
โอ้กอเถอะลูก
อะไรอ่ะ
เขาเด้งออกเขาเด้งเขาเด้ง
แล้วพี่จะได้เห็นไหมอ่ะ
เห็น นี่ไง
อ๋อตกใจหมด
โผล่มาแล้วอุ้ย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 
อุ้ย โอ้ยโอเค
เอาใจไปเลยเอาใจไปเลยเอาใจไปเลย อุ้ยสวยเวอร์อะ
กลายเป็นหนุ่มเกาหลีเลย
โอปป้า
นะฮะ รูปนี้ชมพูเป็นคนถ่ายให้นะแต่คือบอกเลยว่า
สวยไหม
สวยมากๆ
หมายถึงหมายถึงน้องถ่ายโอ้
เขาไม่ถึงคนวาดคนวาดครับคนวาดครับ โอเค เป็นไงบ้างอะรายละเอียด
โหรายละเอียดแก้มถือว่าใช้ได้แต่ว่าถ้าอยากให้ปรับน้องชมพู่คิดว่าปรับตาหน่อยตากว้างๆหน่อย
เนี่ย เนี่ยผมบอกเลยนะทุกคน ถ้าถ้าเท่าที่พี่เห็นนะอันนี้ตามความชอบของพี่นะ
อ่ะ
มันเขาเรียกว่าอะไร background ข้างหลังอะ สีดูมันแบบตรงกับเขาเรียกว่าอะไรอะตรงกับเนื้อหน้ามาก
ใช่ใช่ใช่ ตรงกับเพราะว่าเขามีเงาสีชมพูใช่ไหมสีชมพูหน่อยๆแก้มชมพูอะไรอย่างงี้
เออใช่ใช่เนี่ย อ๋อเขาเล่นเงาเล่นอะไร
ใช่แล้วสีผิวเขาเป็นสีอ่อนๆไง
สิ่งที่พี่ชอบที่สุดคือนาฬิกา
โอ้โหเออใช่นาฬิกาเข้มโด่มาเลย
ว่าไหม ตั้งแต่ตอนนี้เขาขีดเส้นมาปุ๊บนาฬิกาคือสวยแบบโอ้โหรู้เลยคนนี้ได้ไปกันต่อ
นั่นแหละ คนนี้ได้โอเคไป
โอ้โห ไป มา รูปนี้ก็วาดยากอยู่นะเพราะมันไม่ค่อยชัดเนี่ยอุ้ยเฮ้ยผมผมได้นะ
มาแล้วโอ้ยอุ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 ้ย ผมมาแล้ว
อยู่ที่หน้าแหละ
อย่าบอกนะ อุ้ยแต่ตาโตไปหน่อยไหมอะแต่น้องว่าสวยแต่สวยตาอันนี้คือตา
อุ้ย โอ้แต่ว่าสวย อ่ะ เหมือนคนเมื่อกี้เลยรายรายละเอียดก็คือดีเนี่ยเสื้อ
แล้วสีพื้นหลัง
สีพื้นหลังตรงกับข้างหน้าเหมือนเขาใช้ใช้สีข้างหลังมาตัด
อืม
หน่อยสวยผ่านไหม
สวยไปเลยผ่านค่ะ
ได้สวยจริงโอ้โห
คนนี้มาแล้วแบบ
แต่ละคนโพ ก็สวยมากอ่ะ
ตัดสินใจยังไงก่อน
ไม่ไหวจริงว่ะสวยจริง อือหือ
น้องว่าตอนท้ายหนักใจที่สุดแล้วแหละพี่แชมป์
โอ้โห ยังไง ก่อนหน่อยแล้วกันโอ้โหพูดดูดิเนี่ยเนี่ยถ้าแค่นี้คือ ผ่านเลยนะไม่ต้องเติมอะไรก็ผ่านเลยนะ
โหแล้วมีอะไรข้างหลังด้วยอ่ะพี่แชมป์เอาเถอะ
โอ้โห โอ้โหไม่ให้ผ่านคงไม่ได้แล้ว
เอาเถอะ ไม่ได้แล้วน้องดูคนเดิมปะคุณคุ้น
ไม่ใช่ด้วยอุ้ยเป็นเด็กน้อยน่ารัก
ไม่ใช่คนเดิมอุ๊ย โอ้ขายของออนไล
ขายของด้วยขายของด้วยขายของด้วย
น์ คือเป็นกำลังใจให้เลยสำหรับคนที่ขายของออนไลน์นะคะ
โอ้คนนี้สวยจริง
เยี่ยมจริงผ่านค่ะ
สวยมากๆอุ้ยเอาอีกแล้ว
มาอีกแล้
โอ้
วดูโครงก็รู้ว่าสวย
โห
ได้
ได้แต่
ติดที่ตา
ติดที่ตาอย่างเดียวทุกคนคือเอาจริงๆนะสำหรับใครที่เออจะมาประกวดวาดรูปนะผมอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ตาหน่อย
ตา
เพราะว่ามันคือจุดเด่นจริงนะ
ใช่คือจะว่าเป็นกลมๆมาก็ได้แต่ขอให้มันออกออกมากับ
อุ้ยแต่แต่แต่ถือว่าสวยอ่ะเนี่ยเนาะสวยว่าสวยแต่ว่า
สวยมากใช่ F เอฟ ซี ยังบอกว่าสวยเลยอ่ะดูดิสวยมากน่ารักมาก
ใช่ไหมมีคนเม้นต์มาเนี่ยสวยมากเลยค่ะแต่ ยังไม่ได้ละกันนะยังยัง
ใช่อุ้ย อ่า
พีแชป
พี
อุ้ยแต่ว่ารูปดีนะ
จมูกอ่ะติดจมูกมันเหมือนเป็นอะไรเหมือนเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรนะเออหนวดแมลงสาบโอ้เอามาจากจมูก
นะถ้าถ้าถ้าจริงๆ ไอ้นี่ว่าพี่แต่ถือว่าสวยนะแต่ผมบอกเลยว่าถ้าวาดไม่ไม่ต้องมีจมูกก็ได้นะถ้าใส่แมสเนาะ
อืมใช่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 
โอเค ใครเนี่ยทิโก้ปะเนี่ยใช่ไหม
ใช่โอ้โหดูรูปแกงขนาดนี้ทิศก็คนเดียวแล้วแหละ
มาดูดิทิโก้ ยังไง ทิโก้มันขาดรายละเอียดอ่ะ
ทิโก้ค่ะรายละเอียดอุ้ยแต่เขาส่งมาหลายครั้งมากอ่ะ
มัน มันขาดรายละเอียดอ่ะเออทิโก้ไม่เป็นไร
อืม ทิโก้มาตื่นว่าแต่เช้าเลยป่ะเนี่ยทิโก้
เออ
แต่หูมันแบบ
เออทิโก้โหแต่ว่ารายละเอียดข้างหลังทิโก้ดีนะ
อย่างเงี้ย ใช่แต่ชอบตาทิโก้ชอบตาที่สุดตาทิโก้
เออโอเคขอบคุณมากทิสโก้ เริ่มสนุกกันใหม่ โหภาพนี้ไม่ชัดเลย ดูดิว่าเขาจะเอาตัวรอดยังไงนะฮะ
ภาพไม่ชัดนะคะ
ก่อนหน่อยแล้วกัน
ว่า
อ่า ยังไง
รายละเอียดยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะแต่ว่าถือว่าสวยโอ้
เนาะโอเคไปกันต่อ
อุ้ยแม่หลับที
โอ้โห
เอาไปเลยค่ะถ้าวาดแค่นี้ก็รู้เลยค่ะ
ใจเย็น
เอาไปเลยค่ะโอ้เขารับวาดโลโก้
เฮ้ย เฮ้ย
C H A P ได้ พี่เชฟ
โอ้โห
ชอบมาก โอ้มากอ่ะ
เฮ้ย คือวาดได้ไงวะ
เอา number one ไปเลยได้ไหม
ไหนๆพี่ขอหน่อยแล้วกัน
สวย
ขอขอ
สวยโคตรนะคะ
คอมเมนต์หน่อย วาดได้ ยังไง
สวยมาก
สวยมากหูยคนนี้ไม่ได้เลยต้องขอเม้นต์หน่อย เฮ้ยมัน
คนเนี้ยน้องน้องคิดไว้ในใจแล้วพี่แชมป์
ขนลุกเลยเนี่ยขนลุกเลยเนี่ย
โอ้โหอุ้ยขนลุกจริง แบบ
เอาอีกแล้ว
ก็ต้องผ่าน
เอาอีกแล้วแอบเห็นแอบเห็น
คืออะไร
แอบเห็นแล้วแอบเห็นแล้ว ก่อสักหน่อยก่อสักหน่อยอ่าผมผมเริ่มมา
ดูดูเจอแล้ว เลยนะอะไร
อ่าอ๋อเล่นเงาเล่นแล้วโอ้โห
ถือว่าใช้ได้แต่ว่า
พี่ว่าถ้าเทียบกับคนก่อนๆอ่ะก็ยังยังอยู่ในระดับที่สู้เขาได้อยู่อ่ะถือว่าให้นะถือให้ถือว่าให้
ใช่ ให้ค่ะเยี่ยมเลยเอาไปแล้วหนึ่งนิ้วโป้ง
ไปต่อ
คนนี้อีกแล้วเลือกยากมาก
โห โอ้โหหน้านี่ออกแบบ หล่อกว่าในรูปจริงอีก <laughs> ไป
คือเพิ่งกินอิ่มๆมานะทุกคน
เออเออ โอ้โหนี่แหละ
อุ้ยถือว่าสวย
ถ้ารายละเอียดตาคนถ้าอยากรู้ว่าวาดยังไงนี่อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยนะให้นะ
ให้ให้ให้เลยสวยมาก
เยี่ยมเลยค่ะ
อ่าหมดแล้ว
เย
หมด้แล้วนะครับสำหรับรอบแรกนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่เจ้ากับชมพูขอไปคัดเลือกละกันเนาะให้เหลือเหลืออีกแค่ประมาณไม่กี่คนแล้วกันเนาะชมพูเนาะโอเค
จัดไป โอเค จัดไป
จัดไป
โอเคค่ะทุกคน
ครับผม เมื่อกี้ก็คัดออกกันไปห้าคนนะครับผม
อ่ะ
ก็คือใครที่อยู่ในคลิปเนี้ยถือว่าคุณเข้ารอบห้าคนสุดท้าย
ให้เราคนสุดท้าย
ออกได้อีกแค่สองคนเท่านั้น
สองคน
โอเคไหมภู
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะวิแชปเรื่องไม่ถูกเลยตอนนี้
โอเคบูบอกเลยนะห้าคนเนี้ยคือคัดเลือกมาแล้วคือสวยที่สุดที่ส่งมานะครับผม
สวยที่สุดนะคะ
จัดไป โอ้ย โอ้โหดูคนนี้ คนนี้คือ
คนนี้คือน้องอยากให้เขามากเลยอะเพราะว่าแบบ
ยังอยู่นะ
อยู่เถอะเพราะว่าคนนี้เขาดูเส้นเส้นอะไรเขาดูเก็บรายละเอียดดีอะ
ใช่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 โอ้โหคน
ทุกอย่างครบอะ
สำหรับผมนะคนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่คุณสามารถไปต่อได้อีกไกล
ไปต่อได้อีกไกลเลยนะคะผ่านค่ะ
โอเคคนนี้ผ่าน มาคนนี้
คนนี้ก็สวยนะ
ดูจากเส้นนะปกติคนอื่นใช้สีดำคนนี้ใช้สีอะไร
อืม คนนี้เขาใช้สีแบบออกเทาๆอ่อนๆ
ออกโทนอ่อนเนาะ
น่าจะประมาณนั้นนะคะ
อันนี้คือเวลาถ่ายต้องคือต้องอ่านหน้าจอใช่ไหมชมพู
ใช่
โอ้โหดูสี เนี่ยรายละเอียดเนี่ยมันอยู่รายละเอียดเลย ดีดีดีนะ
คือสวยอ่ะ
คือสวยเลยอ่ะ
คือมันแบบรายละเอียดเขาดีอ่ะแล้วคือมันออกแนวมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งหน่อยอ่ะ
อืม
สวยสวยคนนี้ให้ผ่าน
ยังให้ผ่านเนาะโอ้โหเนี่ย
ผ่านยังอยู่ในเกณฑ์
เลือกยากมากทุกคนโอ้โหคนนี้
คนนี้โอ้คนนี้ผ่านอยู่แล้วแหละคนนี้ผ่านเลย
คนนี้ให้เลยคนนี้ให้เลยแต่เราลองมาดูกันอีกสักรอบหนึ่ง แล้วคือภาพอ่ะใช่ไหม ภาพเอ้ยไม่ใช่ภาพเพลงอ่ะ เอาเข้ากับข้างหลัง background เข้ากับอะไรทำให้พี่อินตามนะจริง
อ่า
ผ่าน
คือเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
โอ้ สุดจริง ระจับกระจีบอะไรเรคายุ่งกะมือบางคงกะกะนิ้วนางกลางนิ้วเดินเดินเรื่อยไปเรื่อยรัดลม
ทำไมทำไมเราทำกันชิวจังวะ เชื่อว่าคนที่ดูอยู่น่าจะเกรงตาม
กำลังลุ้นอยู่นะ อ่ะยังไงคนนี้ โอ้โห
อืม เอาจริงๆนะ
อืม
น้องว่าผ่านแต่ว่าถ้าตาไม่โตอ่ะ
เออ
คงแบบ
ไปกันก่อนไปกันก่อน
แต่ว่า
ไปกันก่อนไปกันก่อน
คนนี้ก็ผ่าน
เดี๋ยวค่อยคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ขอดูให้จบก่อนแล้วกันชมพู คือพี่จำใจไม่ได้อ่ะคือทุกคนว่าสวยมาก
เฮ้ยสวยจริง
สวยมาก โอ้โห
เนี่ย น้องชอบตาเขาว่า
ตาเขาดีเนาะ
แต่มาติดกับตรงที่เสื้อไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรเลย
อืม มีไหมคนนี้มีรายละเอียดไหมไม่มีอ่ะ
อะไรอ่ะ คนนี้ไม่มีเสื้อนะคะเอ้ยไม่ใช่ไม่มีเสื้อรายละเอียดไม่ค่อยมี
อ่าครบแล้วด้วย หมดแล้วนะฮะอ่ะชมพู ถึงเวลาคัดออก สองคน
ขอเป็น
จิ้มเลย
อา
อ่า
สองคนนี้แล้วกันค่ะ
อ่ะคีบไป
คนนี้ ขอโทษด้วยนะคะ จะผ่านแล้วแต่ว่าติดตรงที่ตาโตไปหน่อยตากลมไปหน่อยเนาะ
เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ อันนี้คือเราพูดให้เพื่อที่จะสามารถไปปรับ
อืม
ใช้ได้ต่อ
อ่ะ
คือรายละเอียดเสื้อถ้ามีอยู่นี้นิดนึงตาพี่ไม่ติดนะพี่ไม่ติดตาเพราะว่าพี่รู้สึกว่าโอเคถือว่าแบบน่ารัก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 อืม
อืม ตาแววไป
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
รายละเอียดยังไม่ค่อยได้อ่ะอีกคนนึงคนนี้ใช่ไหม
ใช่คนนี้
คนนี้เหมือนเดิมเลยเหมือนกับที่พูดไปเมื่อกี้
ใช่
ที่ไม่ให้เพราะว่า รายละเอียดเสื้อ
รายละเอียดเสื้อนะคะแล้วก็ background พื้นหลังก็
ถือว่าเข้าอยู่แต่ว่า
เสื้อ
background เสื้อ
อย่างเดียวนะคะทุกคนเสื้อ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ขอโทษนะคะ
โอเคฮะและเดินทางมาสู่
สามคนสุด
สามคนสุดท้ายในวันนี้
ที่จะมีอันดับหนึ่ง สองและ
สองและสาม คือโคตรตื่นเต้นมากๆโคตรของโคตรตื่นเต้น
เพราะว่าตอนนี้คือเดาไม่ออกเลยแต่น้องมีในใจแล้วหนึ่งคนที่ต้องเป็นอันดับหนึ่ง
อ่ะ โอเค เราไปเลือกกันเลยไหม
ไปกันเลยดีกว่า
ครับผม ครับทุกคน
เอา เลยค่ะเดินทางกันมาสู่การคัดเลือกสุดท้ายของคลิปนี้แล้ว
รอบชิงชนะเลิศแล้วนะฮะสามคนที่ส่งประกวดเข้ามาจนเข้ามารอบนี้รอบสุดท้าย
<laughs>
ผมต้องขอบอกกันเลยว่าทุกคนว่าสวยมากๆ
สวยมาก
แต่เราก็ต้องคัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
ใช
เพื่อ่ที่มอบรางวัลให้เขาคือรางวัลอะไรอ่ะไม่มีแต่ให้ทุกคนร่วมสนุกกัน
ไม่ก็ก็ได้ให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจอะไรอย่างนี้นะคะในการที่จะพัฒนาการวาดตัวเองต่อไป
อ่า โอเคครับ และอันดับที่สาม ก็คือ
ก็คือ ดึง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 
คนนี้เลยครับ คนนี้นะฮะได้อันดับสามนะครับ
ก็คือจะบอกว่า
อ่า
เขาสวยนะ
สวยมาก อ่าเรา
แต่น้องรู้สึกว่าน้อง
พี่ขออนุญาตกอไปถึงตอนจบเลยแล้วกันนะ
เราจบเลยนะ
อ่ะ
คือจะบอกว่าที่น้องขอติคนนี้หน่อยนะคะก็คือด้านของกระดุมแล้วก็เข็มขัด
ครับ กระดุมเนาะเออไม่มีกระดุมเข็มขัดก็แปลกๆแล้วก็ไม่มีตราโรงเรียนแต่ถือว่าเป็นสิ่งน้อยมากที่เออจะมาติชมนะแต่พี่ขอบอกก่อนเลยว่า
ไม่มี ใช่ น้องชอบตากับคิ้วมากอะ
ผิวเผลออะไรเขาดีจริงๆนะครับผมและศูนย์ห้า
สวยสวย
ศูนย์สองหนึ่งโอ้โหเลขประจำตัวพี่
ยังเห็นด้วยนะขนาดอยู่ในกล้อง
ยังเห็นด้วยขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาร่วมสนุกกันอ่ะโปรโมทช่องให้เขาหน่อยละกันนะฮะ
คุณมากสวยมากนะคะ คนนี้นะคะชื่อว่าร้านข้าวหอมเองค่ะทีมพี่เหมยสวยมาก
อ่าใช่ไหม อ๋อคนนี้เขาขายของออนไลน์ว่ะชมพู
ขายของแล้วมีของแถมเยอะด้วย
เออ ขายสติกเกอร์
สติกเกอร์นะคะ
น่ารักมากนะครับก็สามารถไปสั่งซื้อสติกเกอร์น้องเขาได้นะครับผมนี่เลยเขาบอกว่ารับ wallet ธนาคารแล้วก็ปลายทางโอเค
จะไปรับมา นี่เลย เยี่ยม
เราไปดูอันดับที่ สองกันเลยครับผม
สองนะคะ อู้
โอ้โห
ก็ได้อันดับที่
สองครับอ่ะทุกคนดูแล้วจะรู้เลยใช่ไหมว่าทำไมถึงพี่ให้
สอง สวยมาก สวยมาก อ่ะ
หนึ่งเลย พวก องค์ประกอบหน้าตาสีที่ลง
องค์ประกอบนะคะ สวย
กางกงกางเกง
แล้วก็พวกเงาสีขาว
<laughs>
แฮร์รี่พอตเตอร์
เมื่อกี้นะครับทุกคนเครื่องบินบินผ่านบ้านนะฮะอ่ะมากันต่ออันดับสองที่ให้เพราะว่าองค์ประกอบดีมากนาฬิ
อ่ะ
นาฬิกาคือเสมือนมากดู
เสมือนเวอร์
เสมือนจริงมากเลยให้อันดับสองนะฮะโอเคเรามาโปรโมทช่อง
โปรโมทช่องให้ดีกว่านะคะคนนี้เลยนะคะครีมตัวตึงครีมวาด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 ดู
เคียบอะไรครีมตัวตึงเขาบอกว่าครีมรับวาดรูปนะฮะสนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะช่องนี้ได้เลยนะครับผม
อ่าช่องนี้เลยนะจ๊ะ
สวยมากได้อันดับสอง และแล้วนะครับทุกคนก็มาสู่อันดับที่ หนึ่ง
หนึ่ง
อันดับ
แมงมุมลายตัวนั้น
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย คนนี้
พร้อมนะ
คือที่สุด
เยี่ยม
เท่าที่เราทำประกวดวาดรูปมาสอง อี พี
สวยพี
คนนี้คือวาดสวยที่สุด
สุด ที่สุด
กลับไปครับ
ไอ้เราไปดูที่สุดที่สุดนี่ไงน้องร้องเพลงเดียวกับเขาอะ
อะไรเหรอ ตบมือครู
ตบตบดังไม่ได้คุณแม่หลับอยู่
เยี่ยม เยี่ยม
อุ้ยสวยอ่ะ
โอ้โห
แต่ถ้าผมมันไม่หย่องไปหน่อยนะว่าน่าจะแบบ
โอ้โห
สวยแต่แค่นี้ก็สวยแล้วนะ สวยจริง
โอ้โห
อีฉันว่าลูก
ทุกคนว่าเขาควรได้รับอันดับหนึ่งไหม คือมาขนาดนี้ควรจริงๆนึก
ควรจริงๆนะคะ ควรจริงๆเขาบอกว่าอะไรนะอีฉันว่ารูปนี้รอก่อนที่เขาจะเข้าประกวดอีกอ๋อ
บอกเลยว่าเดี๋ยวถ้าคลิปนี้ on air ไปทักพี่มาหลังไมค์หน่อยนะ จะจ้างวาดรูปเลย
นะคะ
คือสวยมากๆทั้งสอง
น้องจ้างวาดรูปไปน้องจะใส่ลง ไอ จี ดีกว่านี่
แล้วพี่ก็คอมเมนต์ไว้แล้ววาดได้ไงครับเนี่ยสวยมากเมื่อกี้พี่คอมเมนต์เลย
แล้วพี่เขาบอกว่าอะไรก็คนว่าสวยรูปก็ต้องสวยที่วาดอยู่แล้ว
เขาบอกขอให้ได้ขอให้ได้คุณได้อันดับหนึ่งจ้า
นี่จริงด้วยนะคะทุกคน
แทบจะไม่ต้องมีแทบจะไม่ต้องมีอะไรติดเลยนะชมพูนะถือว่าองค์ประกอบทุกอย่างดีมากๆนี่แหละครับอันดับหนึ่งนะฮะอ่ะ
อ่ะ ใช่ สวยมากนะคะ เยี่ยม โปรโมทช่องให้หน่อย
โปรโมทช่องนะครับ
นะคะคนนี้นะคะ
อ๋อส่วนมากช่องนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับ
เขาจะวาดรูปนะคะเกี่ยวกับการวาดรูปทำอะไรนะเออเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่มันเป็นเป็นเป็นโลโก้เออเฮ้ยอันนี้เขาวาดเองแน่แน่แน่เลยนะเนี่ยเนี่ย
โลโก้เนาะเออ ดูไม่ได้อ่ะดูไม่ได้เออเอาดูได้เหรอ
เนี่ยแสดงว่าเขาวาดเอง
โหสวยมาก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 ไว้เราจะได้ร่วมงานกันนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเยี่ยมเลยโอเคค่ะเราก็ได้อันดับหนึ่ง สองและสามกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนถือว่าสนุกสนานกันไปนะครับผมสำหรับใครที่ชนะเราก็จะโปรโมทช่อง
สนุกสนานกันไปนะคะ
TikTok ให้ตามคำสัญญานะครับผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับทุกคนที่เข้ามาร่วมประกวดนะครับถ้าไม่มีทุกคนที่เข้ามาร่วมประกวดก็คือจะไม่ได้คลิปนี้เลยเนาะ
ใช่ จะไม่ได้คลิปนี้เลยคือจะบอกว่าคนหลายคนเนี่ยอยากจะบอกโอ้พี่คะมีกิจกรรมอื่นอีกไหมคะมีกิจกรรมอื่นอีกไหมคะคือถ้าทุกคนอยากให้ชมพูเล่นกิจกรรมอะไรนะคะหรืออยากจะให้มีกิจกรรมสนุกๆแบบนี้อีก
อ่ะ คอมเมนต์
คอม
นะเพราะพวกเราอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็จะพยายามทำคลิปออกมาแบบเรื่อยๆเลย
คอมพิวเตอร์เลย ใช่
นะครับผมอยากให้จัดกิจกรรมอะไรอีกหรือว่าอยากให้มีวาดรูปอีกชอบแบบสายวาดรูปให้พวกเรามานั่ง
ใส่ว่ารูปใส่ว่ารูปใช่
อะไรนะเป็นกรรมการวาดรูป
นั่งเป็นกรรมการนะคะทุกคนก็จับมาได้แต่จะบอกก่อนนะมันไม่ได้มีแค่ในแฮชแท็กนี้นะ
จับมาได้ อืม อ่ะ
แต่ก็คือมีในแผ่นเสียงด้วย
ใช่นะครับต้องแต่ว่าในแผ่นเสียงเราไม่ได้ไม่ได้เอามาเอาเอามาตัดสินเพราะว่าเราบอกว่าให้แฮชแท็กเท่านั้นเนาะ
นะคะแต่ว่า ใช่ ใช่ใช่
โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วย
โอเคค่ะ
เพื่อที่จะได้ชมคลิปสนุกๆจากพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย I love you to me นะ
หาคำอะไรมาวะเนี่ย